World out there. อืม น่าจะดีขึ้นมาหน่อย เออสลืมไป ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า ก็ขอ ก็ขอ <coughs> ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผม ท็อปกับอีกเช่นเคย เช่นเคย ซึ่ง ในตอนนี้ผมก็มาเล่น Baby in Yellow เฮ้ย เดี๋ยวพวกปิดคลิปดี ดูให้ดูผมให้จบก่อน ซึ่งในวันนี้ ผมจะมาตามหา แมวให้ครบ ซึ่ง อันดับแรกเราจะต้องเดินไปก่อน ซึ่งตอนนี้เราก็จะต้องไปหาแมว เดี๋ยวเสียงก่อน เออ ปิดเพลงไว้เนี่ยว่ะ แต่มันก็ดูเงียบอยู่ดีอะ หรือเราลืมเปิดเสียงแป๊บนึงนะขอเปิดเสียงก่อน อืม โอเคกุญแจอยู่ตรงนี้ วันในวันนี้เราจะมาตามหา แมวหรือโซหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อืม เพื่อที่จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดู เฮ้ย เออลืมบอกไปคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปดอง ซึ่งผมซึ่งในชีวิตจริงผมไปเรียนอยู่ อยู่ไหนนะเนี่ย สงสัยจะต้องไปอันนั้นก่อนแล้วกัน แป๊บนึงขอไปหากระดาษก่อน อืม อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วละมั้ง ซึ่ง ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เล่นเปียโน ตึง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  อาเออูอาเออูตึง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  นี่เด็กคนนี้ก็ชอบพี่คัสซาชอบดูพี่คัสซาเหรอเนี่ย แต่ก็เป็นสลิมลุงตู่ เอาง่ายๆเราก็เกลียดเด็กนี่ เออเออเพอเพอหมายถึงผมหมายถึงพูดว่าแบบ แบบเออผมแบบพูดถึงแบบ พูดถึงแบบเออเออ ถังขยะอ่ะ ขยะอ่ะเฉยๆอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกคือคนข้างบ้านผมอ่ะชื่อตั้งชื่อถังขยะว่า ตออูตูไปโทตุนะครับ แบบไม่ได้กล่าวถึงคนคนนั้นเลย ผมมาละคนคนนั้นอยู่แล้ว จริงๆที่บอกว่าละเพราะว่า เพราะว่ากลัวติดคุก แต่ก็ช่างมันเถอะเล่นเพลงไป เราจะทำตามสัญญา เรา เฮ้ย เปลี่ยนเพลง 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 เอาเพลงไหนดี ลูดลูดลูดสมุดสมุดตุ๊ดตุ๊ดน่าจะเป็นเปลี่ยนเพลงแล้ว ผมจะบอกประเทศว่าผมประเทศนี้มันมีอะไรบ้าง ประเทศนี้มีแต่ผู้เสือจะล่ายิงแต่ประชาชนเจิ้งเบิ้งเจิ้งไม่สนอะไรแต่มันได้ค่าขนม ประเทศกูมี ประเทศกูมี โอเค อย่าลืมปิดเพลงด้วย เดี๋ยวอันนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวติดคุก เดี๋ยวติดคุกวัดเดอะฟักเกอร์โดยไม่รู้ตัว เปิดประตูไป โอ้โฆษณาแน่นอน อืมหลังจากนั้นเราจำเป็นจะต้องไปตามหา แบบจะต้องไปเปิดไปซ่อมไฟฟ้า จะต้องประเทศกู ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวติดคุก ทำไมเราเป็นคนชอบหาเรื่องติดคุกจังฟะ ได้มาแล้วเก้าอัน แล้วก็เปลี่ยน เป็นออก ใช่เหมือนกับนายกเรานี่แหละ เมื่อไหร่จะออก เออ ไม่ดีกว่าไม่พูดเรื่องนั้นดีกว่า โอ้โอ้ประเทศโอ้ยไม่พูดไหนบอกว่าจะไม่พูดเรื่องการเมืองไง อืม ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก แล้วต่อไปก็จะเป็นสระไล่ล่าสุดมัน หรือจะปิดเสียงดี ก็น่าจะปิดเสียงอยู่ ปิดดนตรีแต่ปิดเสียง จงจงให้เด็กไปยังที่นอน ไม่มีวัน เราปิดทุกอย่างเรียบร้อย ทุกคนก็ไม่ อ๋อลืมไป พุ่งแม่มอัดหน้าเราเลย เออแมวอยู่ตรงนี้ไงสิบอันแล้ว จริงๆเราสามารถดูทีวีได้นะ โอเค แค่อย่าให้จุดตรงกลางมันไปโดนแล้วกัน คงน่าจะรอดเอามั้ง โอ้ย โอเคน่าจะรอดแล้ว เฮ้ย จะต้องไปเจอสระนั้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แต่ก็เรา แค่นี้ก็เพิ่มบรรยากาศความน่ากลัวให้แล้ว พูดอะไรนักหนาเนี่ย ซึ่งคนคนน่าจะคิดว่า เออลืมไป เราจะต้องจับเด็กโยนทิ้งนี่หว่า จะต้องลดเสียงขึ้นมาหน่อย คนน่าจะไปโฆษณา แต่ผมคนน่าจะคิดว่าผมคนน่าจะลืมอะไรไปด้วย แมวตรงนี้ ได้สิบเอ็ดอันแล้ว ต่อไปอันต่อไปก็น่าจะอยู่ในสระไลลา เฮ้ย ซึ่ง ทุกคนพร้อมหรือยัง โอเค รอดมาได้แล้ว เย่ หัวใจจะวายตาย กลับไปยังคูณแรก โอเค น่าจะดีขึ้นมาหน่อย เกมนี้ถึงมันต่อไปก็จะต้องถึงสระที่เราจะต้องผ่อนคลายกันแล้ว อู้ดี โอเค เจ้าหนูพร้อม เดะนมหรือยัง ซึ่งนมสามารถทิ้งแล้วเอามาใหม่ได้ ซึ่งนมจะมีอยู่สี่ชนิด ซึ่งทุกคนคนน่าจะดูคนอื่นมาแล้ว ซึ่งมันก็จะตดแตกอย่างนั้นแหละ เฮ้ย เจ้าหนูแม่มอยู่ไหนฟะ เมื่อกี้ติดตามไม่ทัน ส่วนสีเหลืองงั้นเหรอ มันก็จะลอยขึ้นได้ ส่วนสีน้ำเงินก็มันก็จะตัวเล็กลง เหมาะสำหรับการการเอายัดลงอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะ ยัดลงไป เออ แต่ก็น่าสนใจ เรายัดลงไปในสะโครกนะ แล้วเด็กเสี้ยนี่อยู่ไหนน่ะ เฮ้ย ตัวเล็กแล้วยิ่งหายากแฮะ แล้วน้ำยาก็มีหมดฤทธิ์ด้วย ซึ่งอันต่อไปนั่นก็คือระเบิด ไม่ดี ลองตดก่อน ก่อนที่จะเป็นระเบิด ตดนี่มันชอบจะมีความเสี่ยงที่จะหาไม่เจอตลอดเลย ยิ้มยิ้มสดใสเด็กชอบ ใช่ไหมล่ะ ชอบใช่ไหม ชอบตัวที่ตัวเองทรมาน แปะซิบหายเลย ซึ่งไม่ไม่เอาสิ่งนี้ ซึ่งต่อไปก็เอาขวดนมสีแดง เป็นอันที่ทุกคนคนน่าจะชอบแล้ว แล้วมีสิทธิ์ที่จะเด็กหายมากที่สุด <coughs> ซึ่ง ไม่ ซึ่งถ้าเราเอาอันสีเหลืองเกาะปากเด็กเยอะๆ มันจะอยู่ในระดับโคตรพ่อโคตรแม่เลย เกาะปากเข้าไป อยู่สูงกว่าข่อยกว่าเดิม ยาอย่าหมดฤทธิ์นะ อ้าวหมดฤทธิ์ซะแล้ว โอ้กะจะทำความสูง ซึ่งยาก็กลับหมดฤทธิ์ไวมาก ซึ่งเราจะต้องลงโทษเด็กด้วยการเอาสิ่งนี้ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แล้วเอา เอ้ย โอเค เป็นเด็กดีนะ เด็กเสียนี่นี่มันเละเกินไปเหรอ ทำไมไม่เหมือนในยูทูบเบอร์คนอื่นล่ะที่แบบน้ำจะพุ่ง แต่อันนี้เหมือนเด็กแม่มไร้กระดูกแฮะ ทำไมยูทูบเบอร์ โซใสเขาเลี้ยงเด็ก เออช่างมันเถอะ ซึ่งอันที่ทุกคนน่าจะชอบที่สุดและยูทูบเบอร์ที่น่าจะชอบที่สุดน่าจะเป็นอันสี สีแดง เพราะมันสวยดี และน่าจะเป็นดูน่าจะเป็นอาวุธสงครามมากที่สุดแล้ว เยี่ยมสิท่า ไม่รู้ว่าทำไมเด็กนี่ชอบความเจ็บปวดจัง